AI Quant Tech เครื่องมือช่วยนักลงทุนที่จะทำให้การลงทุนของคุณเป็นเรื่องง่าย พร้อมโอกาสทำกำไรที่สูงขึ้น โดยใช้ เอ ไอ วิเคราะห์แกะรอยพฤติกรรมหุ้น และสามารถทำนายรูปแบบการเคลื่อนไหวของกราฟ และราคาในอนาคตด้วยระบบสถิติ เลือกลงทุนได้ทั้งระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว แจ้งเตือนหุ้นที่น่าสนใจ วิเคราะห์หุ้นแบบเรียลไทม์ Product ของเรามีอะไรบ้าง Cryptocurrency ที เอฟ เอ็กซ์ ทอง และหุ้น Crypto Alert ระบบ เอ ไอ จะแจ้งเตือนเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่น่าสนใจมาให้ โดยใช้หลักเทคนิคอลและสามารถเปิดเสียงแจ้งเตือนได้ Crypto Alert บอกอะไรบ้าง เวลาที่ Alert ชื่อเหรียญ Time Frame Action Buy หรือ Sell ราคาที่ Alert Condition ทั้งหมดนี้สามารถนำมาประกอบการตัดสินใจในการเทรดได้ และเมื่อคลิกไปที่ชื่อเหรียญก็จะเด้งไปหน้ากราฟให้เลยทันที สามารถวางแผนแล้วเทรดได้เลย Gold Alert ระบบ เอ ไอ จะแจ้งเตือนสัญญาณการเทรดทองคำด้วยหลักเทคนิคอล มี สอง สไตล์การเทรดให้เลือกคือ เทรดสั้น เทรดยาว
และ
Gold Alert บอกอะไรเราบ้าง เวลาที่ Alert ชื่อ Product Time Frame Action Buy หรือ Sell ราคาที่ Alert Stop Loss Target Price หนึ่ง และ สอง เทรดสั้นจะใช้ Time Frame สามสิบ นาทีในการวิเคราะห์ เทรดยาวจะใช้ Time Frame หกสิบ นาทีในการวิเคราะห์ ทั้งหมดนี้สามารถเทรดตามสัญญาณได้เลย เพราะว่ามีการวางแผนให้เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว ทั้งจุดซื้อและจุดขายนั่นเอง สำหรับใครที่เทรด ที เอฟ เอ็กซ์ บอกเลยว่าระบบใช้งานง่ายมาก เพียงแค่ action ตามก็สามารถทำกำไรได้แล้ว ที เอฟ เอ็กซ์ Alert บอกอะไรเราบ้าง วันเวลาที่ Alert Action Long หรือ Short ราคาที่ Alert ในส่วนของหุ้น Stock Scan เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเฝ้าจอ ระบบ เอ ไอ จะสแกนหุ้นที่มีโอกาสทำกำไร ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการลงทุน หนึ่งถึงเจ็ด วัน มาให้ตอนตลาดปิดของทุกวัน แบ่งเป็น สอง Trade Setup คือ หุ้นปิดสวยรอเทรด และสแกนแท่งเขียว เราสามารถคลิกไปที่ Plan เพื่อดูกราฟและแผนการเทรดที่ระบบ เอ ไอ ทำมาให้ได้ และนี่ก็คือตัวอย่างของหุ้นใน Stock Scan ที่ระบบ เอ ไอ ได้วางแผนให้เรียบร้อยแล้ว สามารถ action ตามนี้ได้เลย สำหรับ Stock Scan Alert มีหน้าที่ Alert หุ้นที่น่าสนใจใน Stock Scan ช่วงเวลา สี่โมงสิบห้า ถึง สี่โมงสามสิบ ในทุกวัน เพื่อที่จะได้ห่อหุ้นก่อนตลาดปิดนั่นเอง Stock Alert เหมาะกับคนที่เป็นสาย Day Trade เล่นสั้นซื้อขายจบในวัน หรือห่อเย็นขายเช้า Stock Alert จะ Alert หุ้นที่น่าสนใจ และมีโอกาสทำกำไรได้ในระยะสั้นๆ ระหว่างวัน Stock Alert บอกอะไรบ้าง เวลาที่ Alert ชื่อหุ้น จำนวนครั้งที่ Alert ราคาที่ Alert Volume ในการซื้อ Setup ต่างๆ Stock Alert Performance ในหน้านี้จะโชว์ Performance ของแต่ละ Setup ที่ Alert ใน Stock Alert ว่า Setup ไหนที่ทำกำไรได้มากที่สุดในแต่ละเดือน แล้ว Stock Alert Performance บอกอะไรเราอีกบ้าง จำนวนครั้งที่ Alert จำนวนครั้งที่เทรด Win Rate กี่เปอร์เซ็นต์ กำไรโดยเฉลี่ยต่อการเทรดหนึ่งครั้งกี่เปอร์เซ็นต์ กำไรโดยเฉลี่ยต่อการเทรดหนึ่งครั้งจะต้องถือกี่วัน ขาดทุนโดยเฉลี่ยต่อการเทรดหนึ่งครั้งกี่เปอร์เซ็นต์ ขาดทุนโดยเฉลี่ยต่อการเทรดหนึ่งครั้งจะต้องถือกี่วัน Stock Alert Advanced จะแบ่งออกเป็น สี่ สไตล์การเทรดสำหรับคนที่ต้องการความหลากหลาย ก็จะมี Minute Trade คือการเทรดแบบ Scalping Day Trade คือการเทรดจบภายใน หนึ่งถึงสาม วัน Swing Trade คือการซื้อแล้วถือเล่นรอบระยะกลาง และ Run Trend คือการซื้อแล้วถือเล่นรอบใหญ่ Stock Alert Performance ในหน้านี้จะโชว์ Performance ของแต่ละ Setup ที่ Alert ใน Stock Alert ว่า Setup ไหนที่ทำกำไรได้มากที่สุดในแต่ละเดือน แล้ว Stock Alert Performance บอกอะไรเราอีกบ้าง จำนวนครั้งที่ Alert จำนวนครั้งที่เทรด Win Rate กี่เปอร์เซ็นต์ กำไรโดยเฉลี่ยต่อการเทรดหนึ่งครั้งกี่เปอร์เซ็นต์ กำไรโดยเฉลี่ยต่อการเทรดหนึ่งครั้งจะต้องถือกี่วัน ขาดทุนโดยเฉลี่ยต่อการเทรดหนึ่งครั้งกี่เปอร์เซ็นต์ ขาดทุนโดยเฉลี่ยต่อการเทรดหนึ่งครั้งจะต้องถือกี่วัน ให้ AI Quant Tech เป็นผู้ช่วยในการลงทุนของคุณ